จะทำยังไงดียังขายสินค้าไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าที่คุณขายไม่ดีไม่ใช่เพราะว่าคุณขายไม่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นที่ตัวคุณนะคะบล็อกตัวเองเอาไว้ว่าคุณเป็นคนขายไม่ดีค่ะ คุณรู้ไหมถ้าคุณอยากขายดี คุณก็ไปดูคนที่เขาขายดี ดูแล้วก็เสพเสพโอ้เขาทำแบบนี้นะเขาทำแบบนี้นะเขาทำแบบนี้นะแล้วเขาขายได้นะเออให้คุณบอกตัวเองเลยค่ะว่าคุณเป็นคนโคตรของโคตรขายดี ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไร หยิบสินค้าตัวไหนมาคุณก็ขายดีค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณบอกเขาคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว แล้วแต่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่ตัวเขาเป็นคนตัดสินใจเราไม่สามารถไปบังคับเขามาซื้อสินค้าเราได้ แต่เรานะคะสามารถส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับเขาได้ เพราะว่าสินค้าของเรานะคะเป็นสินค้าโคตรของโคตรดีค่ะ แค่คุณมีจิตให้ที่ดียังไงคุณก็ขายได้อยู่แล้วค่ะ ให้แล้วก็ให้แล้วก็ให้ ให้ข้อมูลตามที่เขาต้องการสอบถามข้อมูลเขาเลยค่ะว่าเขาเป็นเป็นแบบไหนมีลักษณะแบบไหนต้องการสินค้าแบบไหนเราสามารถส่งต่อสินค้าอันนั้นได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะมีเราจะมีขายหรือไม่มีขายเราสามารถส่งต่อข้อมูลเขาได้ ถ้าสมมติเราส่งต่อข้อมูลเขาได้ บอกเลยค่ะว่าลูกค้าคนนั้นก็จะกลับมาซื้อคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณให้ข้อมูลที่ลูกค้าเขาต้องการค่ะเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ซื้อ ถ้าเขาไม่ซื้อตอนนี้ต่อไปเขาก็ต้องซื้อเพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาเห็นว่าเราให้ข้อมูลเขาในสิ่งที่เขาอยากได้ ให้แล้วก็วางแล้วก็ไปให้คนอื่นต่อให้แล้วก็วางแล้วก็ให้ไปให้คนอื่นต่อ ไม่จำเป็นว่าแค่คุณให้ขนาดนี้เท่ากับคุณก็ขายได้แล้วค่ะ คืออะไรคะ คุณขายเก้าอี้ในใจเขาแล้ว เพราะว่าคุณเข้าไปนั่งในใจเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือการขายอีกหนึ่งอย่างนะคะ ลองไปทำดูนะคะ โค้ชอุ้มชาลินีรุ่นพี่ออนไลน์สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ